ในรุ่นนี้นะครับในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เนี่ยนะซุปแล้วก็ดอกไม้ป่านะครับ นี่แหละเอา มาลุ้นกันบนเวทีเลยทีเดียวท่านดรพงษ์นี่ห้าก้อนอยู่แล้วเอา น้ำเงินหกห้าห้าห้าจากเคมอ นะ ยอดกล้าติดไปติดไปติดไปยัง
ยอดกล้าเคยแพ้มาก็จริงนะครับแต่ระยะหลังก็ฟอร์มดีขึ้นมาเตี้ย
โหดูครับดูครับมา อย่างที่เขาให้สัมภาษณ์ตอนต้นเลยครับแหมไฟนี้แน่ครับพาทัศน์จะมอบให้ทันที สามพัน บาทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกคู่เอกที่แพ้ภายในสามยกนะครับอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่มันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
แม่ ซ้ายดีเหลือเกินนะครับทางยอดกล้า เนี่ย
ยอดกล้าดูจะมั่นอกมั่นใจแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพชรอนุวัฒน์ดู
เดี๋ยวว่าติดอีกติดไปยอดกล้าซ้าย ขยับมา หมดยกหมดยก
สิบ บาทบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีในวีระพุทธชงครับให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของ
ที่จัดๆนี่โอ้วันนี้โดนถึงตัวเลยแล้วก็เริ่มจะทำได้ดีเหมือนกันนะครับเพชรอนุวัฒน์เบียดเข้าไปยาวกว่ามีแข้งขวานำไปก่อนครับ
มา เอา มาเพชรอนุวัฒน์สวมวิญญาณของคุณเข่าเวตาลคุณเข่าเวตาลเอก มาโอ้โหปักษาแหวกแต่ไม่โดนคางเต็มนะครับยอดกล้าถ้าโดนนี่เรียบเรียบร้อยได้
เอาละครับยังคงเดินต่อเนื่องเดินครับเพชรอนุวัฒน์โอ้ยมีศอกนำไปก่อนด้วยยอดกล้าพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงโต้คืนแทงหนักๆเหมือนกันโอ้ยเกมการชกนี่ถือว่ายังเบียดกันจริงๆนะครับมาถึงตอนนี้นี่ยัง มาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเพชรอนุวัฒน์นี่ทีมงานก็สั่งเดินเหมือนกันเอาเอาแล้วครับโอ้ทำท่าใจหยุดแล้วครับยังคงเบียดเข้าหาไม่สนแล้วครับ ขยับเข้าไป ยอดกล้านั้นเลือกออกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่โอ้ออกแม่นๆไม่มั่วไม่ปะทะด้วยครับ
ยอดกล้าบุกยอดกล้าแดงนะครับน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์บุกอีกบุกเอาขวาติด โยกไปโยกไปเพชรเอาซ้ายเอาก่อนจะเข้าโดนก่อนเอาตีได้แล้วตีได้ทีหนึ่งเอาพลิกมาเอากันไว้พันพันเอาเอาโอ้โหโหนเลยโหนโดดตีเลยนะครับเพชรอนุวัฒน์
ซ้ายเข้าไปซ้ายขวาหน้าโอ้ยยอดกามีกำปั้น
ท้ายของยกที่สี่โอ้ยลำตัวเบียดเข้าไปโอ้โหเสียงดังตุ๊บเลยนะครับเพชรอนุวัฒน์ก็มีศอกนะครับสับเข้าไปแล้วก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในยังไม่ยอมง่ายๆ
ตามไหมเพชรอนุวัฒน์เอ้าขวามา แม่แข้งขายาวอืมยอดกล้าล็อกไว้ล็อกไว้
ยอดแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยสอนให้ด้วยตัวเองที่สารสกุลยิมโอ้ยขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์บาร์ที่ขอนแก่นมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับออกมานี่ว่าจะเร่งขนาดไหนนะครับเพชรอนุวัฒน์ต้องเดินให้ต่อเนื่องครับ
แม่ ตอนนี้ต้องใช้ศอกให้เยอะแล้วไล่ให้ติดติดไป แม่ยังยังยังไล่ไม่จนนะครับยอดกล้าออกได้เอา ขยับมา เอาแม่แฟนมีมีมีฮะเอาฟันไปแม่แต่ชิดไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
ไม่ออกซ้ายออกขวาไปแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ เบียดเข้าไปดูครับโอ้
ไม่มีปัญหาแดงนะครับยอดกล้าพอวิเศษยิมเป็นฝ่ายชนะเพชรอนุวัฒน์นะครับนอนุวัฒน์ยิมไปอย่าง นี่เลยครับพักสักครู่เดียวก่อนครับ